ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ 557 ภาวะ ชมรมบ้านธรรมะ มสพ. ธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริง สามารถพิสูจน์ได้ทุกขณะว่าเป็นสิ่งที่มีจริง ไม่ว่าจะได้เห็น ได้ยิน ได้กลิ่น ลิ้มรส รู้สิ่งที่กระทบสัมผัส คิดนึก ดีใจ เสียใจ ติดข้อง ยินดีพอใจ หงุดหงิดโกรธขุ่นเคือง ไม่พอใจเป็นต้น ล้วนเป็นธรรมะทั้งหมด แต่ละหนึ่งของธรรมะล้วนมีความเป็นจริงของสิ่งนั้น ซึ่งเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ธรรมะเป็นเรื่องที่ละเอียดอย่างยิ่งยากที่จะเข้าใจ แต่ก็สามารถที่จะเข้าใจได้ การฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมเป็นการศึกษาถึงสภาพธรรมะที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน เพื่อเข้าใจสิ่งที่มีจริงตามความเป็นจริง เนื่องจากได้สะสมความไม่รู้มาอย่างเนิ่นนานในสังสารวัฏ การที่จะค่อยๆขัดเกลาความไม่รู้ความเห็นผิดได้นั้น ก็ต้องอาศัยพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ค่อยๆสะสมความเข้าใจถูกเห็นถูกไปทีละเล็กทีละน้อย ดังนั้นเพื่อความเข้าใจธรรมะซึ่งเป็นสิ่งที่มีจริง และมั่นคงในความเป็นจริงของธรรมะยิ่งขึ้น ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ชมรมบ้านธรรมะ มสพ. ขอเสนอคำว่า ภาวะ หมายถึงความเป็นจริงของสิ่งที่มีจริง ภาวะอ่านตามภาษาบาลีว่าภาวะ หมายถึงความเป็นจริงของสิ่งที่มีจริง เช่นเห็น มีจริง มีความเป็นจริงของเห็น ซึ่งเป็นเห็นไม่ใช่เป็นอย่างอื่น ได้ยินมีจริง มีความเป็นจริงของได้ยิน ความไม่รู้มีจริง มีความเป็นจริงของความไม่รู้ โทสะความโกรธ ความขุ่นเคืองใจมีจริง มีความเป็นจริงของโทสะไม่เปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น ยกตัวอย่างภาวะซึ่งเป็นความจริงของสิ่งที่มีจริงของพยาบาทหรือความปองร้าย ตามข้อความในพระอภิธรรมปิฎกวิภังคปกรณ์ดังนี้ ความโกรธ กิริยาที่โกรธ ภาวะที่โกรธ ความคิดประทุษร้าย กิริยาที่คิดประทุษร้าย ภาวะที่คิดประทุษร้าย ความคิดปองร้าย กิริยาที่คิดปองร้าย ภาวะที่คิดปองร้าย ความพิโรธ ความแค้น ความดุร้าย ความปากร้าย ความไม่แช่มชื่นแห่งจิต อันใดนี้เรียกว่าพยาบาท สิ่งที่มีจริงไม่พ้นจากชีวิตประจำวัน เป็นธรรมะที่มีจริงที่เกิดเพราะเหตุปัจจัย ไม่มีใครบังคับบัญชาให้ธรรมะหนึ่งธรรมะใดเกิดขึ้นเป็นไปได้เลย ไม่มีธรรมะอย่างหนึ่งอย่างใดที่เกิดขึ้นเองลอยๆ แต่เกิดเพราะเหตุปัจจัยไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้น ก่อนการศึกษาพระธรรมยังไม่ได้เข้าใจอะไรเลย จนกว่าจะได้ฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง จึงเริ่มที่จะเข้าใจพระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงแสดงพระธรรมโดยละเอียดโดยประการทั้งปวง โดยทรงใช้คำหรือพยัญชนะต่างๆ เพื่ออนุเคราะห์เกื้อกูลให้สัตว์โลกได้มีความเข้าใจถูกเห็นถูกตามความเป็นจริง แม้แต่คำว่าภาวะก็เช่นเดียวกัน เป็นคำที่เป็นไปเพื่อความเข้าใจถูกอย่างแท้จริง มีความหมายครอบคลุมถึงสิ่งที่มีจริงทั้งหมดได้แก่จิต หมายถึงสภาพธรรมะที่เป็นใหญ่ เป็นประธานในการรู้แจ้งอารมณ์ เจตสิกหมายถึงสภาพธรรมะที่เกิดประกอบพร้อมกับจิต รูปหมายถึงสภาพธรรมะที่ไม่รู้อะไรเลย และสุดท้ายคือนิพพาน สภาพธรรมะที่ไม่เกิดไม่ดับ มีภาวะคือความเป็นจริงเฉพาะของตนเฉพาะของตน เมื่อกล่าวโดยสรุปแล้วไม่พ้นไปจากนามธรรมและรูปธรรม เป็นจริงอย่างไรก็เป็นจริงอย่างนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงความเป็นจริงของแต่ละธรรมะ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีจริงแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง หาความเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนไม่ได้เลย สิ่งที่มีจริงซึ่งดูเหมือนธรรมดาเหลือเกินในชีวิตประจำวัน แต่ยากที่จะเข้าใจเป็นสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ทั้งหมด ตั้งแต่เกิดมามีใคร มีอะไรบ้าง นอกจากเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรส รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสทางกายคิดนึก เมื่อวานนี้ปีก่อนหรือเมื่อใดชาติไหนก็ตามจะพ้นจากหกทางนี้ไม่ได้เลย คือเพราะมีตาจึงเห็น มีหูจึงได้ยิน มีกลิ่น มีจมูกจึงได้กลิ่น มีลิ้นจึงลิ้มรส มีกายจึงกระทบสัมผัส สิ่งที่ปรากฏทางกาย แล้วใจก็คิดถึงเรื่องที่เห็น คิดถึงเรื่องที่ได้ยิน คิดถึงกลิ่น คิดถึงรส คิดถึงสิ่งที่กระทบสัมผัสกาย จะเห็นได้ว่าธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริงนั้น เป็นปรมัตถธรรมด้วย หมายความว่าไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงลักษณะของสภาพธรรมะนั้นได้เลย แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงตรัสรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริง ก็ใช่ว่าพระองค์จะเปลี่ยนแปลงลักษณะของสภาพธรรมนั้นๆได้ แต่ว่าทรงตรัสรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงอย่างไรก็ทรงแสดงความเป็นจริงอย่างนั้น เพื่อให้ผู้ฟังผู้ศึกษาเกิดปัญญาเป็นของตนเอง บุคคลผู้ที่เข้าใจธรรมะก็จะรู้ว่าธรรมะซึ่งเป็นสิ่งที่มีจริงๆนั้นเป็นปรมัตถธรรมและยังเป็นอภิธรรมด้วยเพราะเหตุว่าเป็นธรรมะที่ละเอียดยิ่งที่ปฏิเสธความเป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลอย่างสิ้นเชิง ไม่มีใครสามารถที่จะบังคับบัญชาสภาพธรรมะได้เลย สภาพธรรมะใดๆที่เกิดขึ้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้เหตุปัจจัยที่ทำให้สภาพธรรมะในขณะนั้นเกิดขึ้นเป็นไปทุกๆขณะ ด้วยเหตุนี้หัวใจของพระพุทธศาสนาคือธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตาเป็นของศูนย์คือว่างเปล่าจากความเป็นตัวเป็นตน เป็นสัตว์เป็นบุคคลไม่มีใครเป็นเจ้าของไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครและปฏิเสธต่ออัตตาตัวตน นี่คือความเป็นจริงของธรรมะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงว่าสภาพธรรมะที่มีจริงที่เป็นปรมัตถธรรมมีสี่อย่างได้แก่ จิต หนึ่งเจตสิกหนึ่งรูปหนึ่งนิพพานหนึ่ง เพียงแต่ว่าบางคนก่อนศึกษาธรรมะก็ไปแสวงหาธรรมะเหนือจรดใต้ก็มีแต่พอรู้จักธรรมะแล้วหนีธรรมะไม่พ้นเลยไม่ต้องไปแสวงหาธรรมะที่ไหน เพราะทุกขณะของชีวิตมีสิ่ง ที่มีจริงทั้งนั้นเลยเป็นธรรมะทั้งหมดอย่างเช่นทางตา ที่กำลังเห็นไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนไม่ว่าจะเป็นใครที่เห็นเมื่อเอารูปร่างออกหมดเห็น เป็นเห็น เห็นเป็นสภาพธรรมะที่เกิดเพราะเหตุปัจจัย ต้องมีจักขุประสาทะหรือตา มีสีที่กระทบตามีเจตสิกที่เกิดร่วมกับจิตเห็นและมีกรรมเป็นปัจจัยทำให้จิตเห็นเกิดขึ้น จะเข้าใจอย่างถูกต้องตรงตามความเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อได้ฟังพระธรรม ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ในความเป็นจริงของธรรมะที่พระองค์ทรงแสดงจากการตรัสรู้จึงทำให้ผู้ฟังผู้ศึกษาสามารถพิจารณาไตร่ตรองเข้าใจสิ่งที่มีจริงอย่างถูกต้องตรงตามความเป็นจริง ว่าธรรมะทั้งหลายซึ่งเป็นสภาพธรรมะที่มีจริงๆนั้นเป็นอนัตตา ทุกอย่างบังคับบัญชาไม่ได้เลย ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน การที่มีโอกาสได้ฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมเป็นประโยชน์เกื้อกูลให้เข้าใจถูก เห็นถูกในภาวะคือความเป็นจริงของธรรมะแต่ละหนึ่ง เป็นการค่อยๆปลูกฝังความไม่ใช่เราให้มั่นคงยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะได้ฟังได้ศึกษาในส่วนใดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ก็เพื่อความเข้าใจอย่างถูกต้องว่าเป็นธรรมะ เป็นธรรมะไม่ใช่เรา ทุกขณะเป็นธรรมะไม่มีเรา ยิ่งฟังก็ยิ่งเข้าใจ เมื่อเห็นประโยชน์ของการได้เข้าใจความจริงแล้ว จะเห็นได้เลยว่า จะขาดการฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมเป็นปกติในชีวิตประจำวันไม่ได้เลยทีเดียว จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ภาวะความเป็นจริงของสิ่งที่มีจริง ชมรมบ้านธรรมะ มสพ วันอังคารที่ 1 กรกฎาคม สิงหาคม 2566